ก่อนนั้นอ้าวถามคือเอาก่อนหน้านี้ก่อน
ใช่ค่ะ
อาตมารักยมเดียว
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้โดนดราม่าเพราะว่าแบบหลาย
ค่ะ
ๆ คนคิดว่ามันเป็นการแบบไปส่อเสียดเนาะ
อาค่ะ
แล้วเราแอลลี่ก็บอกว่าให้เปิดใจดูก่อนแล้วเป็นยังไงพอกระแสมันกลับมามันเออมันไม่มันไม่ใช่อย่างที่หลายคน
อ้อ <chuckles> จริงๆ จริง ๆก็ดีใจมาก
เนาะ
ๆ ค่ะที่ทุกคน เอ่อ ได้ดูสาธุกัน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไร
ครับ
สามารถยังไปดูกันได้ใน Netflix นะคะ แต่ว่า เอ่อ รู้สึกเหมือนหายเหนื่อยเลยอะค่ะ ช่วงเวลาที่เราถ่าย เราถ่ายกันนานมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็แต่ละอย่างที่แบบทีมนักแสดงต้องเจอ หรือทีม เอ่อ พี่ผู้กำกับ หรือว่าทีม Netflix อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก ๆ จริง ๆ แล้วพอเราได้เห็นแบบเรื่องของเรามันอยู่ number one
อืม
ตรงชาร์ตในไทยอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ขอบคุณที่ทุกคนเปิดใจลองดูกัน เพราะว่า เอ่อ ถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องที่ เอ๊ย อาจจะ เซนซิทิฟ แต่ว่า
เออ
เหมือนมันก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดได้เหมือนกัน ก็อยากให้ลองแบบเปิดใจดูกัน แล้วก็จริง ๆ เหมือนที่หนูบอกนะคะ เรื่องสาธุมันเป็น มันพูดเกี่ยวกับคนมากกว่า พูดเกี่ยวกับการที่ เอ่อ กลุ่มคนเขาแบบต้องการอะไรในชีวิตจริง ๆเขาเลยต้องเข้าไปทำสิ่งนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้พูดถึงตัวศาสนาว่า ว่าไปว่าอะไรศาสนา
ขนาดนั้น
ซึ่งจริง ๆ แล้วหนูรู้สึกว่าศาสนาเป็นสิ่งที่ทำให้คนอยากเป็นคนดีมากขึ้น
อ่า
หนูรู้สึกว่าด้วย ด้วย fundamentals ของมันน่ะค่ะ ด้วย หลัก เขาเรียกว่าอะไรคะ
เออ
หลักของมันคือแค่อยากให้ทุกคนเป็นคนดี
หลักทางไม่ให้คนในการใช้ชีวิตในการแบบเกี่ยวกับเรื่องทำบุญเป็นนักแสดงเต็มตัวเรื่องแรก
ใช่ค่ะ ยังยัง ยังค่ะ
เรื่องแรกเลยตั้งแต่
อ๋อเรื่องแรก
เรื่องแรกไง
เออเป็นแบบว่าที่เป็นแบบนำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวแอลลี่เรื่องแรก
อ๋อ ค่ะ โอ้ก็หนูเองก็ไม่มั่นใจ
คิดให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
หนูอยากให้ตัวเองแค่ หก แล้วกันค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูดูหนูยังมีช็อตที่ เอ๊ะ ตัวเองอยู่ว่า เฮ้ย ตรงนี้มันยังดีได้กว่านี้หรือ
หกเต็มร้อยเหรอครับ
หก เต็ม ร้อย ค่ะโอ้โฮ
ไม่ใช่เราเล่นแซวเล่นหกเต็มสิบ
แรงเกิน หก เต็ม สิบ แล้วกันค่ะ ก็คือเหมือนมันยังมีช่วงที่หนูรู้สึกว่าทำได้ดีกว่านี้
เออ
แล้วก็อยากจะ improve มากกว่านี้ค่ะ เพราะว่า ณ ตอนนั้นหนูอายุ สิบแปด
เออ
แล้วแบบในช่วงเวลาที่เรากำลังจะไปเข้า เอ่อ process production น่ะค่ะ มันมีช่วงเวลาน้อยมาก ๆ ที่เราจะได้แบบไปเวิร์กช็อปหรืออะไร เพราะว่าด้วยคิวของแต่ละคน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยากมาก ๆ แล้วก็เลยคิดว่าถ้ามีซีซัน สอง เคมีมันน่าจะลงตัวกว่านี้อีก
จะทำได้ดีเออ
ก็ขอให้มี ค่ะ
แต่ที่หนูตัดสินใจรับมันก็เป็นบทใกล้ตัวหนูด้วยใช่ปะ
ไม่แล้วแต่แฟน
มัน จริง ๆ มันไกลแล้วก็ใกล้ค่ะ คือส่วนที่ไกลเนี่ยคือจริง
อืม
ๆ ตอนแรกอะหนูเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนก็เข้าวัดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ได้รู้แบบรู้เบื้องลึกขนาดนั้นว่า
ค่ะ
เฮ้ย ศาสนาเป็นแบบนี้ แบบเขาพูดถึงแบบนี้ หลักคำสอนต่าง ๆ เป็นยังไง อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราได้ไปอยู่ในกองจริง ๆ อะค่ะ ตัวเดียคือเดียเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับศาสนาเลยอยู่แล้ว หนูก็เลยคิดว่า เออ นั่นคือจุดที่แบบเราได้เรียนรู้พร้อมกับตัวละครเราด้วยค่ะ แต่ว่าจุดที่ใกล้ตัวก็คือหนูเป็นคนคล้าย ๆ เดียเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็นใน
อืม
behind the scene หนูเป็นคนแบบเดียแล้วกัน
เอ อ
เป็นคนที่แบบลุย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การแต่งตัวก็คล้ายกันมากค่ะ
หนูถ่ายตั้งแต่สิบแปดตอนนี้หนูยี่สิบแล้วพี่ปั๊บบวชศึกยังครับ
<laughs> ตอนนี้พี่ปั๊บผมยาวแล้ว <laughs> ใช่ล่าสุดก็ไปร้องเพลงด้วยกันมาด้วย
เออ
ใช่ค่ะก็เป็นสิ่งใหม่ๆ มากๆ เพราะว่าปกติเวลาหนู perform หนูก็จะแบบร้องเพลงเต้นอย่างเดียว ยังไม่เคยไปเล่นในแบบบรรยากาศที่คนดูแบบเขาร้องเพลงตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อย่างมันมีแบบพูดคำหยาบในเรื่องเลยคนก็ไม่คิดว่าแบบว่าแอลลี่จะแบบ
คนมาแชร์คลิปแบบว่าแต่ก่อนแบบเออแอลลี่บอกอะไรวะแค่คำนี้มัน
เออ
อ๋อ
แต่นี่คือแบบเออ
ก็คือหยาบสุดแล้วของเราแต่ในเรื่องคือแบบ
<laughs> ก็ ก็คือจริง
คาดไม่ถึง
เออคือจริงๆ หนูเห็นบางคอมเมนต์บอกว่าแบบอุ้ยแอลลี่แบบโกหกหรือเปล่าเนี่ยแบบอืมอย่างงู้นอย่างเออไม่ไม่กล้าพูดคำนั้น
เออ พูดเองทำไม่ได้
<laughs> แต่ว่ามันมีคำที่แบบคนว่ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆด้วยฐานของหนูอะค่ะ
เออ
หนูไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้ว เพราะว่าคนรอบตัวหนูเขาไม่ค่อยได้พูดเหมือนกัน
ไม่พูด
แล้วเหมือนแบบพอเราอยู่กับกลุ่มคนที่ไม่ค่อยได้พูดหนูก็เลยจะไม่ค่อยได้แบบอัปเดตคำหยาบขนาดนั้นค่ะ บางทีแบบบางคำหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นคำหยาบอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบอัปเดตเรื่อย
เออ เรียกว่าตอนนี้หนูก็ยังไม่ซึมซับใช่ไหมลูกกับคำหยาบอะไรอย่างเงี้ย
ๆยังไม่ซึมซับแต่ว่ามันก็แบบอาเข้าใจมากขึ้นแบบอาเป็นแบบนี้
เออ เออ
<laughs> ค่ะ
ขนาดขนาดเราก็ยังตกใจในตัวเราเองเลยปะ
จริงเหรอคะอ๋อ
ใช่ไหมสำหรับตัว
ตกใจค่ะ
เพราะว่าหนูก็บอกว่าหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าอันนี้เป็นคำหยาบอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือมันจะมีบางคำที่หนูว่ามันเป็น nature ของคนแหละค่ะเพราะว่าเพราะว่า
เออที่พูด
มันก็เป็นคำที่แบบสมมุติว่าถ้าเราสนิทกับใครหรือว่าเราไว้ใจใครมากๆหรือเราแบบออกอรรถรสในการคุยหนูเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็เลยคิดว่าแบบ
ไหลไปเอง
มันมันแค่เป็นความเหมาะสมในกาลเวลามากกว่าว่าเฮ้ยสมมุติอยู่ในงานหนูก็อาจจะไม่ได้พูดแบบนี้แต่ว่าเอ่อในไลฟ์สไตล์ของเดียค่ะเดียคืออยู่กับเพื่อนเพื่อนผู้ชายที่สนิทมากๆมันเลยหนูรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติของเดียที่จะพูดแบบนั้น
หลายคนยังลุ้นภาคสองอยู่มันจะมีไหมแอลลี่มันมีการคุยกันบ้างไหม
ภาคสองเหรอคะหนูไม่รู้เลยหนูอยากมีมากเอาจริงๆอยากให้มันมีมากๆค่ะต้องต้องให้ทุกคนไปกดนิ้วโป้งใน Netflix อะค่ะใช่ไปกดไลค์ใช่เพื่อกระตุ้นช่วยกระตุ้นหน่อย
ดีอะ เอ อ เพื่อกระตุ้นให้ผู้จัด เออ
ฝากไปบอก Netflix หน่อยว่ามีหน่อย
อ่ะแล้วแล้วหนูมีการ หนูมีการแสดงติดต่อมาเยอะไหมมีบ้างไหมหลัง
เออ
เอ่อ
จากนั้นตอนนี้
ก็ก็มีค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแต่ละบทที่หนูเลือกด้วยความที่ จริงๆหนูเป็นแบบนักร้องมากกว่านักแสดงหนูแบบหลักๆหนูแล้วหนูร้องเพลงอะค่ะหนูเลยคิดว่าอยากโฟกัสเรื่องเพลงให้มันดีมากๆแต่ถ้าเกิดว่ามีบทไหนที่รู้สึกเหมือนตอนหนูได้บทเดียมาอะค่ะรู้สึกว่ามันใช่หนูก็คิดว่าจะเปิดโอกาสเล่นเหมือนกันค่ะแต่ว่าหนูว่ามันเป็นที่บทมากกว่าเพราะว่าหนูยังอยากเล่นอะไรที่
อืม
ไกลตัวแบบด้วยด้วย storyline มันอะค่ะอยากเล่นอะไรที่ไกลตัวหรือเป็น character ที่ไกลตัวไปเลยค่ะ
พวกพี่พี่โอลี่จะได้เห็นหนูวีนไหมจ๊ะ
แปลว่าตอน
อยากลอง
เอ
<laughs> ไม่แต่
อเป็นแบบบทวินวีน
บทวีนเหรอคะ
เออจะได้มีโอกาสเห็นนะ
อุ๊ยก็ถ้ามีใครเขียนเขียนบทวีนก็ก็ติดต่อได้ถ้าสนใจค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่ยังไม่รับ
ยังยังเลยค่ะตอนนี้ยังไม่มี
ก็คือโฟกัสงานเพลงไปเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆ process การทำเพลงคือมัน ยาวนานมาก ๆ ค่ะ กว่าจะได้เพลงหนึ่งมันใช้เวลาแบบ สามสี่ เดือน หรือบางทีเป็นปีได้เลยอะค่ะ ซึ่งหนูก็เลยคิดว่าแบบพอเรามีงานอิเวนต์ต่าง ๆ ด้วย เรามีงานโฆษณา แล้วเรามีงานเพลงด้วย มันใช้เวลาเราไปเยอะมาก ๆ แล้ว แล้วการถ่ายทำมันใช้เวลาเยอะมาก ๆ แล้วก็ใช้คิวเยอะด้วย หนูก็เลยคิดว่าต้องแบบ balance ให้ดีก่อนที่จะรับ เพราะว่าหนูไม่อยากไปทำให้ใครเดือดร้อน
แปลว่าตอนนี้ก็มีแผนที่จะทำเพลง
อยากทำเพลงเรื่อย
เรื่อยๆใช่ไหมเพราะเพิ่งปล่อยไปแค่เดือนเดือนเดือน
ๆใช่ค่ะ ใช่ เดือนเดียว ตอนนี้ยังไม่มีไอเดีย อะไรเลยค่ะตอนนี้หนูโล่งมาก
เออ
ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี แต่ว่าถ้าใครมีไอเดียว่าอยากให้หนูทำเพลงแนวไหนบอกได้ค่ะ
แต่ครั้งที่แล้วเราก็เอาศิลปินระดับโลกมาเลยนะครั้งต่อไปมัน
ใช่
ใช่
ต้องเพิ่มไปอีกไหมอ่ะ
หนูจะนอนทั้งเพลง <chuckles> หนูไม่ทำอะไรแล้ว
นักกึ้งนักกึ้งคุยยังไงบ้างนักกึ้งคุยยังไงบ้าง
เออ
อากึ้งเหรอคะ เขา support ดีมาก ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าสามารถคุยด้วยตรง ๆ ได้ แล้วเขาก็เป็นคนที่บอกว่าแบบ เออ ในการ ส เป็นศิลปินอยากให้แอลลี่ได้เป็นตัวเองมาก ๆ เพราะว่าเหมือนตอนเดบิวต์อะค่ะ หนูยังเก้ ๆ กัง ๆ อยู่ ยังไม่แน่ใจว่าแบบทำสิ่งนี้มันถูกต้องไหม อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พออยู่มา สี่ ปีแล้ว หนูก็รู้สึกว่ากล้าเป็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็เหมือนเวลาสัมภาษณ์ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะกล้าพูดคุยมากขึ้นค่ะ
แต่ก็อาจจะไม่เข้าใจบางคำความหมายเอออันนี้แต่พี่เห็นเพลงนั้นที่หนู
<laughs> นิดหน่อย
featuring กับศิลปินคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่เป็นไร
ความเซ็กซี่หนูก็เพิ่มขึ้นเพราะมันไปทะเลไง
ยัง อ๋อ ไป
เออ
ถูกปะล่ะแล้ว
ทะเลใช่
ไปชลบุรี
ชุดหนูอ่ะมันก็ดูแบบโอ้โห
เปิดหลังบ้างอะไรบ้าง
คือตอนนี้หนูก็หมดโอกาสในการที่ให้ตัวเองเซ็กซี่ขึ้นแล้วใช่ไหมลูก
โชว์หน่อย
ยังค่ะ ก็คือหนูรู้สึกว่าอยู่ใน พาร์ต งานหนูก็แบบกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อ๋อ
อยากเปลี่ยนแนวตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนในสื่อ หรือว่าในเวลาไป collaborate กับแบรนด์ต่าง ๆ หนูก็จะอยู่ในแนวประมาณเดิมว่า เฮ้ย แอลลี่สดใส แต่งตัวแนวน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ หนูอะเป็นคนที่หนูรู้สึกว่าตัวเองมี personality หลายอย่างมาก ๆ แล้วก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันผ่านผลงานของตัวเองค่ะ ซึ่งจริง ๆ อะหนูก็เป็นคนแบบนี้แหละ แต่ว่าในงานเพลงเราก็อยากมีหลาย ๆ คาแรกเตอร์บ้าง มีความ fierce บ้าง มีความเท่บ้าง อ่า มีความเปิดหลังบ้าง <chuckles>
เอออ่ะ
เปิดหลังบ้างอะไรบ้าง
แต่เมื่ออย่างเมื่อวานที่มันมีการเปิดตัวคอนเสิร์ตหนูก็เซ็กซี่มากเลยชุดที่มันเป็นผิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็โตเป็นสาวขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย
อา จริงเหรอคะ เหรอ หนูเขินมากเลยแบบเขิน
หนูเขินไหมเออเวลาการใส่ชุดที่มันเปิดวิบวิบวับวับอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ก็เขิน แต่ว่ารู้สึกว่าแบบพอ พอเรามั่นใจ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
เออเออ
สวย แล้วก็เหมาะกับงาน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกไม่ได้ ไม่ได้แบบ ว้าย ไม่เอา แต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ใช่ค่ะก็
มีของคุณแม่เซ็กซี่ไหมครับ แบบว่าหนูอยากแต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยหรือว่าคุณแม่ส่งไม้เรียวมาแล้ว
ไม่นะคะ จริงๆจริง ๆ ไม่นะคะ แม่เป็นคนเปิดกว้างเรื่องการแต่งตัวมาก ๆ เพราะว่าจริง ๆ หนูอะในชีวิตประจำวันใส่เสื้อยืดกางเกงใหญ่
แต่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ๆ ใช่ค่ะแล้วแม่
เออที่มันสบาย
แม่ก็จะบอกบ้างบางทีว่า "เฮ้ย แอลลี่ต้องแบบ
เอาหน่อย
ๆออก
เปลี่ยนแนวบ้างแล้วนะ
ออกไป เอ
เออ
แบบแอลลี่ต้องนี่แบบจะมี
อ
reference มาให้ดูว่าต้องเป็นอย่างงี้ แนวนี้บ้างแบบคิดว่าแนวนี้แต่งแล้วน่าจะเหมาะอย่างเงี้ยค่ะก็แม่ก็จะคอยแบบเป็นช่วยเป็นสไตลิสต์ด้วยค่ะ
แปลว่าเป็นตัวเราเองที่ยังไม่อยากแบบก้าวไปอีกเวอร์ชันหนึ่ง
จริงๆหนูก็กล้าที่จะก้าวไปแต่ว่าอาจจะความติดสบายของหนู
อ๋อ
ว่าถ้าแบบไปเดินห้างหรือไปเดินที่ไหนคนอาจจะเจอหนูในแบบสไตล์ที่ไม่เหมือนในจออะค่ะก็หนูรู้สึกว่าแบบหนูโชคดีที่ได้ถ่ายทอดอีกแบบของตัวเองออกมาในผลงานแต่ว่าในชีวิตประจำวันก็ยังเป็น
ยังเป็นแอลลี่คนเดิม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหนูไม่ใช่ทางเซ็กซี่คือไม่ใช่ทางของหนูแน่นอน
คิดว่าไม่ค่อยเพราะว่าหนูเขินค่ะหนูเป็นคนแบบ
เออ
<chuckles> เขินนิดหน่อย
อันนี้เราเห็นเดือนนี้เดือนนี้ไปต่างประเทศอีกแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ชีวิตขึ้นอยู่กับการเดินทางต่างประเทศชีวิตคือการเดินทาง
บิน
ชีวิต
อันนี้
เราคือ
คือการ
ไปทำอะไรยังไงครับ
บิน
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวไปฝรั่งเศสค่ะไป
บิน
ไอ
ปารีส <chuckles> ไปอีกแล้ว
อ๋อ
อีกแล้วไปอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปดูงานของชาแนลใช่ปะที่อันนั้นไปมาแล้วใช่ปะ
อ๋อไม่ค่ะรอบใช่นั้นไปมาแล้วของงาน Chanel แต่ว่ารอบนี้คือ
เออ อันนี้ไปเป็น
จะเป็นงานเอ่อ festival ไทยค่ะก็คือเป็นเอ่อเหมือน feel แบบงานสถานทูตไทยที่ร่วมที่ฝรั่งกับฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีไปกับพี่ๆ
ร้องเพลง
โฟร์มิกซ์ ด้วยเราจะเป็นแก๊งที่ไปทัวร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อ ไปร้องเพลงใช่ไหม
เอ่อตื่นเต้นมากไปร้องเพลงค่ะที่ฝรั่งเศสด้วยก็ไกลมากๆไกลจากบ้านมากๆแต่ก็ดีใจค่ะที่แบบตอนนี้เหมือนเพลงไทยความเป็นไทยมันเป็นแบบว่า
เออ ซอฟต์พาวเวอร์
มันเริ่มไปกว้างขึ้นแล้วค่ะก็ดีใจมาก
เดือนนี้อยู่ไทยกี่วันครับ
ก็อยู่เยอะอยู่นะคะเดือนนี้อยู่ไทยเยอะ
เออ อ้าวเหรอก็คือมีเวลาทำเพลงใหม่อย่างที่หนูบอกว่าเพราะหนูเอาก็ยังเหมือนเดิม
นิดนึง ยัง <laughs> ยังไม่
ยังไม่มียังไม่มีไอเดีย
หนูทำงานทุกวัน
เออ
<laughs> ที่ที่ไทยทำทุกวันใช่ที่ไทยทำทุกวันพอไปที่นู่นก็ทำทุกวันก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลาที่แบบได้ทำโปรเจกต์อื่นๆก็ถ้าใครถามว่าแบบเอ้ยมีเพลง
ก็ขอเดินสายทัวร์ก่อน อืม
spoil ไหมก็ยังไม่มีเลยค่ะ
ยัง ยังจะไปต่างประเทศคราวที่แล้วตรงกับวันเกิดหนูพอดี
ใช่ค่ะรู้สึก
คุณแม่ไปยังไงบ้างครับให้ของขวัญอะไรยังไงบ้างเพราะหนูบอกว่าหนูไม่ไม่ไม่มีอะไรให้ตัวเอง
อ่า ใช่ค่ะก็เออจริงๆแม่แม่ก็ซื้อของกระจุกกระจิกให้แล้วก็มีมีแบบรองเท้าที่อยากได้มานานอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆมันมีสองคู่ที่แบบปกติหนูใส่ไซส์เดียวกับแม่อยู่แล้วเราก็จะแบ่งกันใส่
เออ อ๋อเขาเรียกว่าแชร์
ใช่ไหม Sharing is caring ใช่แล้วก็มีคู่หนึ่งแม่อยากได้อีกคู่หนึ่งหนูอยากได้หนูก็เลยแบบซื้อคู่หนึ่งแม่ซื้อคู่หนึ่งแล้วก็แชร์กันเป็นการหารค่ะ
เออ อืม ช้อปปิ้งกระจายเลยไหมจ๊ะ
ไม่กระจายค่ะหนูปิดกั้นการช้อปปิ้งของตัวเองเพราะว่าไม่ไม่อยากเสียเงินเยอะขนาดนั้นอยากเก็บไว้ซื้ออะไรใหญ่ๆมากกว่า
ไม่กระจาย เออ
ก็คือยังยืนยันคำเดิมว่าเก็บเงินไว้ทำบ้าน
ใช่ค่ะเก็บไปทำบ้านทุกวันนี้หนูก็ยังเก็บ
พอรถก็มีแล้วเนาะ
ใช่แต่หนูไม่ได้ขับรถแล้วค่ะตอนนี้หนู
เออทำไมอ่ะ
หนูกลัวการขับรถอะ
ทำไมไม่ให้ขับ เอาทำไมอ่ะ
หนูเจอคนในท้องถนนที่เขาแบบ
ขับเร็ว
แสดงว่า
<laughs>
มินิคันนั้นก็คือจอดไว้
เจอมาเหรอ
ออกมาก็คือ
หน้าบ้านเหรอลูกสาว
ไม่หนูขับขับบ้างขับวนบ้าง
อ๋อ
เอ
อะไรบ้าง
ไม่
อ
<laughs> แต่ว่าแบบคือเหมือน วันนั้นน่ะแบบเหมือน
มันเจอเหตุการณ์ไง
พอได้ลองออกมา
จึ๊ก
ปาด
เออเออ
งี้
อะไร
เออ
ใช่เกิดการแบบเชื้อชว้าวของเขาคือ
นิดนึง
แต่ยังไม่โดนเนาะ
ยังยังไม่โดนค่ะเพราะว่าหนูแม่กรี๊ดก่อนแล้วหนูเบรกเบรกแรงมาก
เออ
ก็เลยเกิดจากการขับรถเลย
เสียงคุณแม่หรือเปล่า
ก็เลยมันกลัวมันกลัวใจนิดนึงค่ะหนูรู้สึกว่าหนูต้องไปทำให้ตัวเองแบบ
อืม ใจเย็นเออ
มั่นใจก่อนถึงจะกล้าขับหนูไม่อยากไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน
แล้วก็ไม่มีเวลาในการที่จะขับด้วยใช่ไหมเออ
ก็ไม่มีเหมือนกันก็เลยคิดว่าอ่าก็
เลิศเกิน
เป็นคนนั่ง
ก็ขับใกล้ๆละกัน
เออ
ของขวัญอันนั้นก็คือสดๆใหม่ๆเลยเนาะไม่ได้แกะไม่ได้ใช้แค่นิดเดียว
แล้วก็ <laughs> ใช้ใช้ไปใช้เยอะอยู่ค่ะประมาณหนึ่งประมาณน้อยมากๆ
เออ เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นครั้งเดียวนิดเดียวแต่ว่าก็
ยังด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เกิด
ทำให้
<chuckles> ใช่แล้วก็แบบหนูเป็นคนถอยรถไม่ค่อยเก่งไง
อ่า
ถอยเข้าเนี่ยเวลารถจอดอย่างนี้แล้วจะให้หนูเข้าตรงกลางหนูเข้าไม่เป็นจริงๆเข้าไม่ถึง
เออ
ก็คือเวลาไปทำงานหนูก็คุณแม่ก็จะขับให้แล้วใช่ไหมครับ
ทำไม่ได้ ใช่ค่ะหรือบางทีก็ขับมินินั่นแหละค่ะแต่ว่าแม่ขับ
อืม อืมแต่จะไม่ออกถนนใหญ่
หนูก็นั่ง ไม่กล้าออกเลย